สวัสดีทุกท่านกันด้วยในคลิปนะเลยวันนี้เราก็อยู่กับ PTI Channel อีกแล้วในคลิปนะและในวันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Survival Let's Play Season 2 นะครับ ซึ่ง มีม้าเกิดในคอกตรงนี้ครับ ซึ่งผมทำให้มันเชื่องไปแล้วนะครับ เหลือแต่อานซึ่งกูยังหาไม่เจอทีนะครับ นะ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาตกเบ็ดหาอานกันแล้วกันนะครับทำไมมันรู้สึก lag จังวะเฮ้ย เออนะครับ ไม่มีอานเราก็ควบคุมอะไรมันไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย อุบาทมาก โอ้โห lag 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 โอ้โอ้โอ้ ลงครับลง ลงเด้เออ เอ้ากูลงจากม้าไม่ได้ ลงดิเออ แค่เนี้ยเออ แค่นี้แหละ ตรงนี้จริงๆมันเคยมีม้าโครงกระดูก2ตัวกับม้าสีดำอีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่เวอร์ชั่นก่อนมัน bug หลุดออกจากคอกได้ แม่งเอ้ยโคตรเสียดายนะครับ อุตส่าห์เจอนะครับ แล้วม้าโครงกระดูกมันไม่ใช่หาง่ายๆนะ เออนะก็เราจะไปประตู <laughs> เราจะไปนรกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บของที่จำเป็นไว้ก่อน เพราะว่าผมเชื่อว่าผมต้องตายแน่นอนในนรกนะครับ เก็บก่อนแป๊บหนึ่งเฮ้ยอย่าแหลกลูก อย่าแหลกลูก ลูกเอ้ย เออ นั่นแหละ เก็บไปก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 0.16.0 แล้วนะครับ ซึ่งช่อง Inventory ก็ดูเฟี้ยวฟ้าวมาพร้าวเรืองแสงขึ้นนะบอกเลย <laughs> แล้วก็เก็บไว้ ถามว่าทำไมผมได้เนื้อวัวกับหนังเยอะจัง คือตรงคอกนั้นเลยฮะ ตอนที่ผมไม่ได้อัดเนี่ยผมไปผสมพันธุ์แล้วก็ฆ่ามันนะ เนื่องจากมันแหลกมาก ผมก็เลยต้องฆ่าล้างบางมัน จนปัจจุบันเหลือวัวอยู่แค่ประมาณ6ตัวเท่านั้นในคอกนะครับ เราจะเก็บไว้ในนี้ไปก่อนนะครับ เก็บไปให้หมด เก็บไปสิ เออ แล้วก็เอาเนื้อแกะไป4อันเลยนะ เอาไปกินในนรก ปับปับปับ ปับ โอเค เอาพวกนี้เก็บไป ทำไมมันรู้สึกแหลกจังเลยวะ เออ ใส่เข้าไป ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ไม้พกติดตัวไว้ด้วย pickaxe เก็บไป เอา pickaxe หินไป pickaxe นี่เก็บ ขวานเก็บไป ดาบหินเก็บไป ถังน้ำไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ แล้วก็กระจก4อันมันเพื่ออะไร <laughs> ไม่ต้องเอาไปก็ได้ stick อ้าว ของเต็มแหละ โอ้ my god ของเต็มครับ ขอ craft กล่องเพิ่มแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอ้โห ทำไมมัน lag จังเลยวะ เดี๋ยวขอวิ่งไปโหลดโลกหน่อยครับ เผื่อมันเป็นเพราะการโหลดโลก เราวิ่งไปสำรวจโลก เปิดโลกกว้าง ชูวิม ชูวิม โอเค แค่นี้ก็น่าจะหาย lag แล้วมั้ง <laughs> มั้งนี่ครับ โอเค นะ สร้างกล่องเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกผมผูกพันกับไอ้ต้นโอ๊กต้นนี้มากเลยนะ เออ ผมใช้ชีวิตส่วนใหญ่ใน Survival เดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ ว่าทำไมแม่งเรืองแสงอยู่ กูนึกว่ามัน craft ได้นะเนี่ย โอเค โอเค แสดงว่ามัน craft ไม่ได้ใช่ไหมโอเค กูสาอัดตั้งนานอีแม่มึงเย้ย ชีวิตกูมันช่างอนาถาเหลือเกิน โอเคเมื่อกี้นี้ผมอัดไปตั้ง30นาทีนะครับ คือเนื้อหาในคลิปเนี่ย จะเกี่ยวกับผม เอา โอ้โหฝนมันจะตกอะไรนักหนาวะโอ้โหสัตว์เอ้ย เกี่ยวกับผมเนี่ยทำประตูนรกไปทำบังเกอร์ในนรกนะครับซึ่งตอนนี้บังเกอร์มันก็เสร็จแล้วนะครับ และแม่งก็ lag อีกแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยแล้วก็ผมชื่นชมนะครับว่าระบบการวาร์ปจากโลกปกติไป นรกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันเฟี้ยวดีนะครับ นะ แล้วทีนี้พอผมกดอัดปุ๊บ ไฟแม่งเสียเหี้ย โอ้ย บอกได้เลยว่าความรู้สึกตอนนั้นแม่งโคตรหัวร้อนเลยครับ ครับแม่งโคตรจะ คือแบบ คุณท่านผู้ชมลองนึกดิครับคือไม่อุตส่าห์นั่งบ้าพูดคนเดียวอยู่ตั้งนาน และบทสรุปคือ ไฟล์แม่งเสีย เข้าใจความรู้สึกกูเปล่า นั่นแหละ แล้วมันจะรู้สึกแบบนั้นเลยนะซึ่ง part นี้อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะครับคือจริงๆ part นี้กูอัดไปตั้ง30นาทีแล้วนะครับคือผมล่า ghast นะครับนะไอตัวปากกาโฮบินได้นะ แล้วผมก็ได้ ghast tear มาแล้วด้วยเข้าใจไหม เนี่ยตรงนี้บังเกอร์ตรงนี้เอาไว้กันแก๊สนะครับเข้าใจไหม โอเค นั่นไอแก๊สไอตัวที่ล่องลอยข้างนอกอะครับ ซึ่งตอนนี้ผมออกไปไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีลูกธนู นั่นแหละครับตอนนี้รู้สึกหัวร้อนมากๆนะครับนะก็คลิปนี้มาฟังผมบ่นก็พอเลยครับนะ กูอัดตั้งนาน แม่มึงเอ้ย สัตว์ โอ้โห โอ้โหกูไม่รู้จะอธิบายยังไง แอปอัดมันก็ แอปนี้มันก็ดีที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมเคยใช้มาแต่ว่า มันไม่ได้เป็นเพราะแอปมันเป็นเพราะโทรศัพท์กูเองแม่งโคตรกากเลยครับ ความจำโทรศัพท์แม่งมีอยู่ทั้งหมดขนาดกูเอา ไอ้การ์ด SD มาช่วยแล้วแม่งก็รวมกันได้แค่6 กิกเอง โคตรจะเยี่ยมครับ กูตัดต่อคลิปได้2คลิปแม่งก็เมมเต็มแล้ว นั่นแหละ ครับ ชีวิตกูครับอนาถามากเลยนะกว่าจะตัดต่อคลิปได้แต่ละอันนี่กูต้องลบเกมเกือบหมดตอนนี้ Subway Surfer แม่งก็ไปแล้วนะครับผมลบไปแล้ว นะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ว่างในการตัดต่อมึงคิดดูดิ นะถึงกูจะมีคอมย้ายไอ้ พวกวิดีโออะไรพวกนี้ไว้ลงคอมก็เถอะ นะแต่แอปตัดต่อมันก็อยู่ในโทรศัพท์นะครับซึ่งเซฟไปมันก็ต้องเข้าไปในโทรศัพท์อยู่ดี นะเข้าใจตรงกันไหมนะคลิปนี้ก็บ่นอย่างเดียวแล้วกันนะครับ อุบาทมาก แล้วทำอะไรไปโคตรเยอะเลยนะดูสิ อันนี้มันจะมีประตูหนึ่งเป็นประตูอีกอันหนึ่งที่ว่า มันบั๊กขึ้นมาเองนะครับมันโผล่ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้นั่นแหละครับ แล้วแก๊สมันก็เวียนไปเวียนมามันอยากจะยิงมันให้ตายหาแล้วเกินหัวร้อนแล้วเว้ยเอ้ยแน่จริง เอาบินเอาโฉบไปโฉบมา อ่ะกวนตีนกูอ่ะเอากวนตีนกวนตีน อย่าให้กูมีลูกธนูนะมึงเดี๋ยวกูออกไปยิงแม่งเลย โอเค ghast tear ผมได้มาแล้ว1อันนะครับ แล้วเวลผมก็กลายเป็นเวล11ไปแล้ว แม่มึงเฮ้ยโอ้โหทำไม ไฟล์มันต้องเสียด้วยกูไม่เข้าใจ ทำไมไฟล์มึงต้องเสีย บอกกูทีทำไมไฟล์ต้องเสียด้วย แล้วกูอัดไปตั้ง30นาทีโอ้โหแล้วกูนั่งพูดอยู่คนเดียว30นาทีพอผลลัพธ์ออกมาแม่งไฟล์เสียไอชิบหายเอ้ย เฮ้ย เย็ด โอ้โหแล้ว เกมไม่ตอบสนองเลยไอ้อ๋อโอเคกูรอไปแบบนี้แหละ ดูดิ นั่นโอเคมาแล้ว มันอนาถเหลือเกินตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 0.76 แล้วนะครับ นั่นแหละครับแล้วตอนนี้ฝนแม่งก็ตกย้ำกูอีกแม่งโคตรแหลกเลยครับแบบนี้ สุดยอด เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอน part นี้เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ผมก็ได้เพิ่มเป็น2อันแล้วนะครับคือเวลาเผาเสร็จมันจะดูดลงไปนะครับนะตรงนี้ก็มีกล่องเพิ่มมาอีกกล่องเนื่องจากกล่องนี้มันเต็มแล้วนะครับแล้วผมเอาโต๊ะ enchant มาวางตรงนี้ โอเคนะ แล้วก็ตรงนู้นนะครับมีม้าเกิด1ตัวซึ่งผมได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นะแล้วบ้านตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคอกวัวตอนนั้นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพียงแต่ว่าวัวตอนที่ผมเล่นนอกรอบเนี่ยวัวมันเพิ่มเยอะมากนะผมก็เลยต้องฆ่ามันแล้วก็สิ่งที่ผมได้คือเนื้อวัวจำนวนมหาศาลแล้วก็หนังวัวจำนวน มหาศาลเช่นกันนะครับนะเดี๋ยวขอเผาก่อน ว้าหัวร้อนจริง โอ้โหกูยอมเลยเกมนี้ มันไม่ได้เป็นเพราะเกมครับมันเป็นเพราะไอ้เครื่องโทรศัพท์ผมเองนี่แหละฮะ คือความจำมันน้อยเกินเข้าใจป่ะคือ พออัดออกมาแล้วเนี่ยความจำมันมากกว่าที่โทรศัพท์จะจุได้ไงถึงทีนี้มันก็เปิดคลิปดูไม่ได้มันหมายถึงไฟล์เสีย โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ย อ้าว Enderman กวนตีนกูอีกไอสัตว์ ยังไงกูยังหัวร้อนอยู่ไม่หายไอสัตว์เอ้ยยังหัวร้อนอยู่มามา มา อ้าวแม่งตายเฉยเลย โอ้โหไอสัตว์ไอกากไอนูบ ขอไปสำหรับคำหยาบคายนั่นคือหัวร้อนจริงๆนะครับแล้วก็อัปเดตใหม่ตรงนี้มันมีไอ กระต่ายสีขาวมาเกิดด้วยนะครับนะ เดี๋ยวพาวิ่งไปดูตรงนี้หน่อยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะมีเป็นคอกนะครับซึ่งม้ามึงบักหายออกไปอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับกูขอออกไปบ้าก่อนนะครับ กูจะบ้าตายแล้วโอเคกูขอไปหายาพารากินก่อนกูเครียดมากตอนนี้